สวัสดีครับยามค่ำคืนวันนี้เราอยู่กับชุดโปรโมชั่นดีๆอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้แนะนำนะครับ รีวิวก่อนติดตั้งสำหรับชุดโปรโมชั่น 24,900 บาทครับ ชุดนี้ Power Amp 3 ตัวฮะ ลูกค้าเลือกเป็นสีดำล้วนนะครับผม ไฟเป็นไอซ์บลูทั้งเซตฮะ เพิ่งขึ้นงานเสร็จวันนี้นะครับ ตู้เป็นไฟเปลี่ยนสีนะครับ เริ่มที่แผงหลังนะครับ 6644 เช่นเคยฮะ Power Amp 4 ชนิด VR Pro นะฮะทำหน้าที่ขับแผงหลังทั้งเซตนะฮะสำรองไฟด้วยคาปา 1 ล้านไมโครฮะ จาก KX ครับ ส่วนตัวนี้ VR Pro ตัวใหญ่นะครับ ทำหน้าที่ขับลำโพงซับนะครับ นี่ครับ 10 นิ้ว 156 โครงหล่อนะครับแม่เหล็ก 2 ก้อนฮะ โครงสีส้มนะฮะ 1 คู่ฮะ ส่วน Power Amp VR Pro อีก 1 ตัวฮะ ตัวนี้นะฮะทำหน้าที่ขับแผงประตู 6644 ฮะ หุ้มหนังสีดำล้วนนะครับ อีกหนึ่งชุดโปรโมชั่นที่เราภาคภูมิใจนะครับชุดนี้ มียอดจองเข้ามาเยอะมากครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะ กับ 12 นิ้ว 29,900 ฮะ ชุดตู้ฟาดฮะ เสียงดังฟังแรงๆฮะตัวนี้ฮะ จัดกันทุกวันนะครับ นี่ก็อีกหนึ่งชุดโปรโมชั่นเช่นเคยครับ ส่วนฝั่งโน้นเดี๋ยวเรารีวิว ครั้งต่อไปฮะ ขึ้นงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งสีครีมนะครับ สีครีมขาว d'max All New 4 ประตูฮะ จากสมุทรปราการฮะ ส่วนสีฟ้าขาวนั้นจากหล่มสักเพชรบูรณ์ครับผม นี่ครับ อีกหนึ่งชุดนะฮะสีเทาดำนะฮะ อันนี้จากระยองครับรีโวฮะ ส่วนติดตั้งพวกนี้นะฮะคือชุดนี้ฮะ นครศรีธรรมราชครับขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับชุดนี้เดินทางไกลกันจริงๆฮะ ก็ฝากไว้ครับสำหรับการจัดชุดโปรโมชั่นดีๆนะฮะพี่น้องท่านใดสนใจนะครับชุดโปรโมชั่นจะไปเล่นก่อนสงกรานต์นี้นะฮะเตรียมตัวต้อนรับสงกรานต์กันแล้วนะครับ สอบถามเข้ามาได้ครับจองคิวติดตั้งเข้ามาได้เลยนะฮะช่วงนี้คิวแน่นๆเลยนะครับ ใครจองก่อนได้ติดตั้งก่อนนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ